โอ้ยเรามาเห็นดอก
ลงศาลามาได้เห็นภาพอย่างเต็มตา
ปานละคิดฮอดอ้ายค่ะ มากอดกันเบิ่งกันนะโอ้ยคิดฮอดหลาย
ก็สิเป็นตาหนาวบ่ดอก
ปานก็ดีใจแห้งที่มาพอ
ประกอดเด็กน้อยบ้านใดน้อบ้านนี้
ตัวเขาสิได้มาพอกันคนบ่ดีจะสิเอ้ยจะสิมาตีปาน
ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้
บ่มีดอกบ่เห็นดอก
เพิ่นก็มาตี
ไอ้บุญสู้
เอ้า เป็นยังไงจะสียางมาห้องถึงศาลาวัดแท้
ป้าโท
มันยังปานนี่
เป็นหยังคือสิมาบ่ได้
ไอ้จันสีมาหยังมันนี่
อีปาน ลงไหนบ่สู ไอ้บุญสู้
เป็นยังไงจะสี
ข่อยเคยบอกเจ้าเลยมันว่าอีปานดำนี่มันน้องของข่อย
น้องเจ้าแต่มันก็เป็นผู้สาวอายตัวเป็นสี
มานี่ อีปาน กูเคยบอกมึงแล้วว่าไอ้บุญสู้ผู้นี่อุบอวบอ้วนๆนี่กูบ้าวกู
ผู้บ่าวเอ้ยจังไหนนี่ละผู้
ออกนี้
แต่มาส่งเหตุกันแห้งเลยจะสี
ไอ้บุญสู้หยุดเจ้าไม่ต้องเล่า
ไอ้บุญฟู
ไอ้บุญสู้เขาต้องเจรจากันเรื่องมันบ่ทันแล้ว
ไอ้ผมยังจีบว่าจีรจาน้ำเจ้าดอกจะสี
จากสิทำจังใดแล้วน้องสาวโตนั่นมันเลือน
ผู้นี้เลื่อนนี่เดี๋ยวนี้
บอกไปมักผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นี้อย่าหวังพอสิแต่งงาน มึงสั่งมาหนาด้านหาสั่งเรื่องอับปีจันสีไอเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลฉัน
สั่งว่าส่งเหตุกันแห้งกันแห้งจะสี
คนคือกันยามนาเรือแห้งลงสถาอีปานบายามาแต่ง
แม่นหยัง ใครเป็นหยัง
มึงอย่ามาหวังแต่งแย่งเอานาดื้อดื้อ
จันสียังไงปานทอง
อีปาน
ส่งสิมาใหายมาดากันอยู่ในสารวัตรเทปาน
กูเคยบอกมึงแล้วว่าไอ้บุญสู้ผู้อ้วนหนาอังๆนี่ผู้บ้ากู
ว่าแม่นผู้เบ้าเอ่ยนี่ล่ะผู้เบ้า
มึงห้ามเบ้าห้ามเถียง
จอย
มึงสิคุยสีเบ้ากับผู้บ่าวทั้งใดฉันมึงไปหามักบ่ใส่ใจพอดีแต่บุญสู้คนนี้กูขอที่เลิกสากลจักน้อยเรื่องสิฮอนมึงนั่นกระสวนไป
จ้า โอ้ ดำดีนะเธอ ดำดำ ถึงดำพี่ก็ดำแต่ดอกไม่ได้ดำพอดอกดำแต่ดอกกับ
เอ้ย
ปู
เออ
เป็นพระเป็นเจ้า
ก็เป็นพระละ
สิไม่อยากอีหยังกับเรื่องดำๆอีปาน
เอา
กูบอกให้มึงเมื่อบาน
ข่อยบ่เมื่อดอกเอ้ยข่อยสิอยู่น้ำไอ้บุญสู้เอ้ยนั่นล่ะเมื่อก่อนปานโลด
มึงสิมาเมื่อก่อนจังไดไอ้บุญสู้ผู้นี้มันผู้บ่าวกู
หยุดหยุดหยุด
โอ้ คอยจากกัน
มึงสิมาเสือกอีหยัง
เอามันเป็นตาคือเก่ามัน
อีปานนี่มันน้องของกูกูสิเฮ็ดจังไดก็ได้
กลับบ้านไปจันเสียเอ้ยกลับ
กูบ่กลับบ่ต้องมาบอกให้กูกลับ
เห็นแกหลวงปู่แน่นางเจอเทินอยู่หัน
หลวงปู่ก็สิเป็นหยัง
เอา
บ่หูจักพ่อคือหมานี่
เอา
ก็หางสันเนาะบัด
กูก็คือนั่งอยู่ซื่อๆอยู่
มึงเอาอีหยังมาเว้า ว่ามึงเกิดสัตว์เก่าสัตว์หลังเป็นแฟนเก่าสู่หลังกับไอ้บุญสู้น่ะ
ไอ้บุญสู้กับจำปานได้ เอ้ยก็ได้ยินบ่แม่นติ
จำได้ก็สิเป็นหยังกูบ่ยอมอีปาน
เขามาเขาหักกัน
นับตั้ง ปู
กลับบ้าน
นั่งตายอยู่ว่าเป็นตี
เอานั่งตายยังไงพระพัทลูก
หลวงปู่ก็ไปออกวัดนี้คือเข้ากันดีแท้สู
เบิ่งหุ่นรถบัง
จะได้อยู่น้ำกันสิเนาะ
อีปาน มึงบ่ต้องบอกต้องเถียงกูมึงเมื่อบ้านภาษาหยังมึงมีปานอยู่นะพาก กูยังมียุดดา มากันกู
มันบ่แม่นปาน
ยังว่าไหนก็ดับปืน
มันโคกมือตัวนั้นน่ะ
มันบ่แม่นโคกมือ
เอาอย่างอ่ะ
ทำเจ้าแม่นางนอน
เอา วิงวอนเจ้าแม่นางนอน
ทีมกุดปันจะทีมกุดปันหมูป่า
หมูป่า
มึงบ่ต้องบ้องหยุดอีเท่า
เอา
โอ้
ก็จะมาว่ากูเท่ากัน
มึงสิมายากหยังกูมึงสิมา
มันเถ่าแต่แม่ออกเด้
ยากหยังน้ำครอบครัวของกูอีปานดำมันน้องกูมันตกออกจากท่อน้ำใบกูก็เห็นมันโลด
อ
เอา
กูเป็นผู้เลี้ยงมัน มึงสิมาว่าน้องมึงอีหยัง
กลับบ้านกลับบ้านจันเสียเอ้ย
อีปาน
เห็นแก่หลวงปู่
กูเคยบอกมึงแล้ว
เอาเจ้าใจเย็นใจเย็นเด้อโอ้ยโอ้ยเจ้าตอนนั้น
เอา
เอาเอ้ยมาแล้ว
ปวดโอ้ปะคุณเจ้า
เห็นอีกแล้ว นั่นอะไรอุ้ยนั่นอะไรอุ้ยนั่นอะไร เออ
แม่นหอมแบงสิ
นั่นเห็นบอกแม่ออกตอบแล้ว
ขนาดบวชแล้วยังขืดอยู่
เอากระคืดล้ามันเป็นตะเกาตะไดมันแนวคืดนะ โอ้ย
เอาไปบวชได้บัดเติมกันได้ไหม
สิมาบวชบ้านนี่นะ
ท่านไอ้เถียงคนนี่บ่มีร่องคนเนาะ
เอาสิเป็นโรคอย่างใหญ่มันอยู่ต่ำ
อีป่าน หลวงปู่ก็คือกัน
เอาคือไผ
นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป
ใต้ปน
กู โอ้ย กูสิอ้อมหลวงปู่องค์นี้ซะเนาะ
ใส่